สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูส้มนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้กันค่ะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของโปรแกรม Microsoft Excel ได้ สอง นักเรียนสามารถใช้งานเครื่องมือพื้นฐานในโปรแกรม Microsoft Excel ได้ สาม นักเรียนเห็นประโยชน์ของการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel ในการนำเสนองาน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel เบื้องต้นกันค่ะ โปรแกรม Microsoft Excel จัดเป็นโปรแกรมนำเสนอผลงานประเภทหนึ่งนะคะ ลักษณะการทำงานของโปรแกรม Microsoft Excel เป็นการพิมพ์เอกสารในรูปแบบของตาราง กราฟ และการคำนวณข้อมูลต่างๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันค่ะ โดยปกติแล้ววิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft Excel สามารถทำด้วยกันอยู่ สาม วิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง คลิกปุ่ม Start จากนั้นเลื่อน Scroll Bar หาสัญลักษณ์ตัว X ไอคอนที่เป็นสีเขียวที่เขียนว่า Excel คลิกหนึ่งครั้งค่ะ วิธีที่สอง หน้า Desktop นะคะ จะปรากฏไอคอนโปรแกรมต่างๆ ให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกไอคอนโปรแกรมที่เขียนว่า Excel ส่วนวิธีที่สามนะคะ ให้นักเรียนคลิกขวาที่โปรแกรม Excel จากนั้นคลิกคำว่า Open ทั้งสามวิธีนะคะ เมื่อเปิดแล้วจะพบหน้าต่างคำสั่ง New ให้นักเรียนคลิกเลือกคำสั่ง Blank Workbook และจะปรากฏหน้าต่างโปรแกรม Excel ทีนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบหน้าต่างโปรแกรม Excel ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง แถบชื่อ Title Bar แสดงชื่อโปรแกรมและหน้าต่างที่ใช้อยู่ สอง แถบเครื่องมือ Quick Access เป็นที่เก็บเครื่องมือสำคัญสำคัญและใช้เป็นประจำ สาม เมนูบาร์ หรือแถบเมนู เป็นแถบคำสั่งต่างๆ สี่ Ribbon เป็นส่วนที่ใช้เก็บแถบคำสั่ง โดยจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆ เพื่อให้เรียกใช้งานได้สะดวก ห้า กล่องเครื่องมือ Name Box ใช้บอกตำแหน่งเซลล์หรือชื่อเซลล์ที่เลือก หก แถบสูตร Formula Bar เป็นช่องสำหรับพิมพ์ข้อความ ตัวเลข และสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ เจ็ด คอลัมน์ คือแถวที่อยู่ในแนวตั้ง โดยมีชื่อของหัวแถวเป็นตัวอักษร A B C ตามลำดับ แปด แถว Row คือแถวที่อยู่ในแนวนอน โดยมีชื่อของหัวแถวเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับ เก้า พื้นที่ทำงาน Workspace พื้นที่สำหรับพิมพ์ข้อความหรือกรอกตัวเลขลงในชีต สิบ ป้ายชื่อชีตงาน Sheet Tab เป็นแถบชื่อของชีตงานที่เลือกใช้งานขณะนั้น ต่อไปเรามาดูวิธีการใส่ข้อความใน Excel กันค่ะ การป้อนข้อมูลใส่โปรแกรมตารางทำงานนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ การใส่ข้อความนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ดังนี้ก็คือให้เด็กนะคะ คลิกเลือกเซลล์ที่ต้องการ จากนั้นพิมพ์ข้อความลงไปในเซลล์ที่เราเลือกค่ะ แล้วก็กดแป้น Enter ข้อความก็จะปรากฏอยู่ในเซลล์ช่องที่เราเลือกนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปทีนี้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากใส่สีเติมสีลงไปในเซลล์ที่เราต้องการนะคะ ให้เด็กคลิกเซลล์ที่ช่องนั้น จากนั้นไปที่แท็บ Ribbon นะคะ จะมีถังสีที่เขียนว่า Fill Color คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ที่ Fill Color เติมสีที่เราต้องการ สีจะปรากฏในเซลล์ช่องที่เราเลือกค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างตารางโดยการจัดรูปแบบด้วยตนเอง เมื่อเราพิมพ์ข้อความลงไปในเซลล์ที่ต้องการแล้ว วิธีการทำคือ หนึ่ง ให้คลิกแล้วลากคลุมทึบพื้นที่ที่ต้องการสร้างตาราง สอง คลิกขวา จากนั้นไปที่คำสั่ง Format Cell จากนั้นนะคะ สาม ให้คลิกคำว่า Border แล้วกำหนดเส้นขอบและเส้นคั่นในเซลล์ แบบนี้ค่ะ สี่ คลิกโอเค เราก็จะได้เส้นตารางปรากฏขึ้นมา อีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการสร้างเส้นตารางนะคะ ให้เด็กๆคลิกแล้วลากคลุมทึบพื้นที่ที่ต้องการสร้างตารางเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่แถบ Ribbon ไปที่คำสั่ง Border นะคะ แล้วเลือกคำว่า All Border เส้นตารางก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับการฝึกใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel เบื้องต้นในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกทำซ้ำบ่อยๆด้วยนะคะ จะได้เกิดความชำนาญในการทำ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ